สำหรับคนไหนนะครับที่มีอาการไซนัสอักเสบนะครับให้เซฟคลิปนี้ไว้นะแล้วลองไปทำตามดูนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นไซนัสอักเสบมากี่ปีก็แล้วแต่นะครับทำตามขั้นตอนนี้ประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยอาการจะดีขึ้นทุกคนนะจะกินยาหรือไม่กินยานะครับให้ทำตามขั้นตอนเหล่านี้เพิ่มเติมเข้าไปได้นะตัวแรกที่ต้องมีเลยนะครับนั่นก็คือตัวน้ำเกลือล้างจมูกนะครับผมใช้เป็นน้ำเกลือตัวนี้เลยนะครับเป็นขนาดหนึ่งลิตรเนาะและจำเป็นต้องใช้คู่กับตัวนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือตัวไซลิงนะครับที่มีหัวล้างจมูกนะครับหรือคนไหนนะครับที่ลงทุนนิดนึงนะครับก็ซื้อเป็นกระบอกล้างจมูกมาได้เลยนะ
ถ้าใครใช้เป็นกระบอกก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราเติมครั้งเดียวเราใช้ได้หลายครั้งนะ ซึ่งตัวกระบอกเขาจะแถมหัวฉีดมาด้วยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งแบบที่เหมาะกับเด็กกับแบบที่ใช้กับผู้ใหญ่ได้นะ ส่วนการล้างจมูกก็จะแนะนำล้างสักวันละสองครั้งนะครับ เช้าเย็นเกลือจะช่วยลดปริมาณเชื้อโรคของเสียสารก่อภูมิแพ้แล้วก็ฝุ่นละอองนะครับ
เพราะน้ำ
อาการคัดจมูกก็จะลดน้อยลง
อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือการป้องกันนะครับไม่ให้อาการมันลุกลามซ้ำซ้อนนะครับที่แนะนำเลยก็คือตัวแมสนะครับเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับแนะนำว่าเป็นใส่เป็นรุ่น เอ็น เก้าสิบห้า ไปเลยนะครับ
เพราะตัวหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยครับถือว่าเป็นหน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดแล้วนะครับในกลุ่มหน้ากากอนามัยที่หาได้ทั่วไปนะครับ ซึ่งสามารถกรองเชื้อไวรัสแบคทีเรียฝุ่นละอองสารก่อภูมิแพ้ต่างๆได้นะครับ
ตัวพ่นจมูกนะครับยี่ห้อ Nasalis นะครับซึ่งมันจะมีหลายสีนะฮะอย่างตัวที่ใช้กับเรื่องของอาการไซนัสอักเสบนะครับจะเป็นตัวสีเขียวนะครับที่มันจะช่วยเรื่องของอาการไข้หวัด
สเปรย์พ่นจมูกนาซาลิสนี่จะไม่ใช่ยานะครับแต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับซึ่งนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะโดยเขาจะสกัดออกมาเป็นผงพ่นจมูกนะครับและเวลาใช้งานเนี่ยบีบเข้าในโพรงจมูกตัวผงเนี่ยก็จะฟอร์มตัวนะครับเป็นชั้นเจลนะครับเคลือบในโพรงจมูกเอาไว้นะเพื่อป้องกันไม่ให้พวกสารก่อภูมิแพ้ในอากาศนะครับเชื้อโรคไวรัสนะครับฝุ่นละอองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจนะนี้จะออกฤทธิ์ได้เร็วมากนะครับภายในสองนาทีหลังจากที่ฉีดเข้าไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราแนะนำให้ฉีดสักวันละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะครับนี้ผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วนะครับว่าปลอดภัยและสูตรสำหรับเด็กเราก็มีเหมือนกันนะ
และอาหารเสริมนะครับที่แนะนำจากประสบการณ์ที่ดูแลคนเป็นไซนัสอักเสบมาเยอะมากนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือตัวภูคาวนะครับตัวนี้เป็นภูคาวสกัดนะครับแล้วก็มีปริมาณที่ค่อนข้างเข้มข้นมากนะครับก็ทานประมาณหนึ่งเดือนนะครับน้ำมูกก็จะมีอาการน้อยลงนะครับแล้วก็จะมีการแห้งไปนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่มีอาการไซนัสอักเสบนะครับและอยากจะให้ผมช่วยดูแลนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับซึ่งก็จะมีตัวเบต้าภูคาวนะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะมีโปรนะครับที่จัดคู่กับตัวนาซาริสนะครับที่เป็นตัวสเปรย์พ่นจมูกนะครับซึ่งถ้าคนไหนที่สั่งคู่นะครับเราก็จะมีตัวน้ำเกลือกับตัวไซลิงเนี่ยแถมให้เลยพร้อมกับตัวหนังสืออีบุ๊กนะครับคู่มือการดูแลรักษาอาการไซนัสอักเสบและภูมิแพ้เรื้อรังนะครับ